แล้วกูกินเหล้าอยู่เฉยเดี๋ยวมึงมัน
มาปฏิบัติหน้าที่
มึงเห็นแล้ว
ผมเป็นตำรวจแล้วใครจะทำได้ไม่ใช่ตำรวจ
แล้วกูทำอะไรแล้วกูทำอะไร
แล้วเห็นบอกว่ามี นายสั่งว่าไม่ต้องดำเนินคดีกับไอ้คนร้ายสองคนเนี่ยไอ้คนก่อเหตุสองคนเนี่ยจริงไหม
อันนี้ไม่มีครับเพราะว่าผู้กำกับเน้นโดยตรงนะครับว่าให้ดำเนินคดีเด็ดขาดครับ
เก็บลงกลุ่มให้หน่อยเด้อเขาจะว่ามีมาแจ้ง
ไม่มีใครสั่งผมได้นอกจากผู้บัญชาผม
ส่งให้ในกลุ่ม
แล้วมึงมาทำไมแล้วกูกินเหล้าอยู่เฉยเดี๋ยวมึงมัน
มาปฏิบัติหน้าที่
มึงเห็นแล้ว
ผมเป็นตำรวจแล้วใครจะทำได้ไม่ใช่ตำรวจ
แล้วกูทำอะไรแล้วกูทำอะไร เฮ้ยทำอะไรนะ
ถูกต้องครับถูกต้องแล้วครับถูกต้องแล้วครับ ถูกต้องแล้วครับถูกต้องแล้ว ไปคุยกันที่สน.หน่อย
คุยกันลงครับ
ครับผม
ราชนีฟ้าเงิน
แม่แล้วแม่แล้ว
ขานะ
ตำรวจถูกต้องแล้วครับ
กินเหล้าดีก็ดีแล้ว
ปฏิบัติหน้าที่นะ
ไม่น่าโง่เลย
นี่แหละ
ไม่น่าโง่เลย
มึงอย่าเอาไปได้จับมึงอย่า มึงตาย มึงเอาไปได้จับมึงตาย มึงเอาไปได้จับมึงตาย
เออ เออโดนหลายข้อหาเลยทีนี้
ผู้ดื่มเนี่ยถ้าตามคลิปนี้เมามากผมก็สอบถามพนักงานเขาพนักงานผู้หญิงนะครับ ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายที่มาที่โรงพักวันนั้น ในคืนที่เกิดเหตุเขาบอกว่าเข้ามากินตั้งแต่ บ่ายสามหรือบ่ายสี่นะครับที่ก่อนจะมากินที่นี่ก็เห็นเหมือนมีอาการมาจากที่อื่นแล้วคนเสื้อแดงกินไวน์หมดไป2 ขวดว่างั้นนะครับก็คือเป็นยุทธวิธีของตำรวจนะครับถ้ามีการถ้าไม่ฟังเนี่ยคือเบื้องต้นนี่เขาตามคลิปที่เราเห็นเนี่ยเราจะเห็นบอกว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยใช้การเจรจาก่อนอยู่แล้วนะครับการเจรจาเมื่อไม่ฟังก็ต้องใช้ตามขั้นตอนตามสเต็ปนะครับ
แล้วเห็นบอกว่ามีนายสั่งว่าไม่ต้องดำเนินคดีกับไอ้คนร้ายสองคนเนี่ยไอ้คนก่อเหตุสองคนเนี่ยจริงไหม
อันนี้ไม่มีครับเพราะว่าผู้กำกับเน้นโดยตรงนะครับว่าให้ดำเนินคดีเด็ดขาดครับถ้าตามยุทธวิธีไม่เกินครับเพราะว่าเบื้องต้นก็เจรจาก่อนแล้วนะครับเพราะเรามีเจรจาอยู่แล้วถ้าเขาเชื่อฟังในคำสั่งคำบอกก็จบนะครับเพราะว่าเราก็บอกแล้วตำรวจมีเจตนาอย่างเดียวคือทำให้มันสงบนะครับถ้าไม่สงบมันก็ต้องขั้นตอนตามสเต็ปของผู้กระทำ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 20 ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิงข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ